สวัสดีครับ ในยุคของโควิด ก็คงต้องซื้อกาแฟกลับมากินเองที่ทำงาน เพราะว่านั่งร้านไม่ได้ แต่ทุกคนก็จะมีปัญหาว่าไอ้รูเนี้ยเนี่ยรูเนี้ยรูใส่กาแฟเนี่ย มันเล็กเกินไป ผมก็ไม่เข้าใจเลยว่ามันจะมีปัญหาอะไรมากมาย ผมมีวิธีทำให้ดู แกะยางก่อน เนี่ยรูเนี่ยมันเล็ก เนี่ย
ไม่พอ
อืม เรามีปัญหากัน
ฮะทนนะทนนะ
อืม
จำได้ไหมตำรวจชนตึ้งอะ
ลืมไปหรือเปล่าว่าไอเนี้ย มันเปิดได้ ฝาเนี่ย มันยากตรงไหน อืม เนี่ย เทลงไป เรื่องแค่เนี้ย อืม แล้วก็เอาหลอดเนี่ยกินเข้าไป
ชื่นใจไหม